สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณธรรมนำความรู้มุ่งสู่อาชีพ
คุณธรรมนำความรู้มุ่งสู่อาชีพ
บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนมหิธรวิทยาค่ะ โรงเรียนมหิธรวิทยาที่ตั้ง เจ็ดเก้าเจ็ด หมู่ ยี่สิบ บ้านหนองโตมพัฒนา ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนมี หนึ่งร้อยหนึ่ง คน และครูมีจำนวน สิบเอ็ด คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูจำนวน ห้า คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน หนึ่ง คน และผู้บริหารโรงเรียนจำนวน หนึ่ง คน โดยมีนายรังสิมันต์เชือนรำเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
สีประจำโรงเรียนม่วงขาว วิสัยทัศน์โรงเรียน คุณธรรมนำความรู้มุ่งสู่อาชีพ บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์โรงเรียน จัดการเรียนการสอนโดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มง่ายไหว้สวย
ยิ้มง่าย
จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ชาย จำนวน ยี่สิบหก คน หญิง จำนวน สามสิบหก คน รวม หกสิบสอง คน
มัธยมศึกษาตอนปลาย ชาย ยี่สิบสอง คน หญิง ยี่สิบเจ็ด คน รวม สามสิบเก้า คน รวมนักเรียนชั้น ม.ต้น และ ม.ปลาย รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง คน
โครงการโรงเรียนสวยน่าอยู่ โรงเรียนมหิธรวิทยา ด้านนโยบาย มีการประชุมเพื่อวางแผนเพื่อกำหนดทิศทางพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน มีการกำหนดนโยบายวิสัยทัศน์ เป้าหมายการพัฒนาสภาพแวดล้อม มีการวางแผน โครงการที่มุ่งส่งเสริมพัฒนาสภาพแวดล้อม กำหนดผู้รับผิดชอบ มีเอกสารและแนวปฏิบัติในการดำเนินสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ส่งเสริมให้มีการพัฒนาบุคลากรด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ด้านกายภาพ หนึ่ง จัดบริเวณโรงเรียนโดยรอบสะอาดเป็นระเบียบและสวยงามดังนี้ บริเวณรั้วทางเข้า ถนนทางเดิน สนามกีฬา ผนังอาคารเรียน สอง จัดอาคารเรียนอาคารประกอบสะอาดเป็นระเบียบ สาม จัดห้องเรียนห้องปฏิบัติการ ห้องพิเศษ สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย สี่ จัดบริเวณหน้าเสาธง สะอาดเป็นระเบียบ ห้า จัดห้องสำนักงาน ห้องพักครู สะอาดเป็นระเบียบ หก จัดโรงอาหารที่เหมาะสม และถูกสุขลักษณะ ห้องเก็บของสะอาดเป็นระเบียบ เจ็ด จัดจุดน้ำดื่มที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ แปด จัดห้องผู้บริหารโรงเรียนสะอาดเป็นระเบียบ เก้า จัดห้องสมุดสะอาดเป็นระเบียบ สิบ จัดบริเวณห้องสุขาของนักเรียนและครูที่เพียงพอให้ถูกสุขลักษณะอยู่ในสภาพสมบูรณ์สะอาดเรียบร้อย สิบเอ็ด จัดห้องพยาบาลสะอาดเรียบร้อย มีอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีข้อมูลยาและบัญชีผู้ใช้บริการที่เป็นปัจจุบัน สิบสอง จัดอุปกรณ์ตามมาตรการส่งเสริมความปลอดภัยอย่างครบถ้วน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ความร่มรื่น หนึ่ง มีไม้ยืนต้นให้ความร่มรื่น สอง จัดบริบทโดยรอบภายนอกอาคารร่มรื่นสวยงาม มีปลูกไม้ดอกไม้ประดับ สาม มีการจัดมุมธรรมชาติหรือแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ มีสวนหย่อม มีแปลงไม้ดอกไม้ประดับ แปลงพืชผักสวนครัว เรือนเพาะชำ มีป้ายบอกชื่อต้นไม้ ต้นไม้พูดได้ สี่ มีจุดเช็คอิน ห้า จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หก จัดห้องเรียนธรรมชาติ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับนักเรียนในยามว่าง การจัดห้องเรียน หนึ่ง หน้าห้องเรียนมีป้ายชื่อห้องเรียน สอง หน้าห้องเรียนมีการตกแต่งป้ายสมาชิกห้อง ป้ายความรู้ คติพจน์ สุภาษิต ไม้ดอกไม้ประดับ ภายในห้องเรียนมีแสงสว่างอากาศถ่ายเทและไม่มีเสียงรบกวน ในห้องมีสัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ห้องมีตกแต่งผลงานนักเรียน ใช้วัสดุธรรมชาติ หรือวัสดุท้องถิ่น จัดป้ายประเมินแสดงผลงานนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีของใช้ประจำห้องเรียนที่จำเป็น จัดชั้นวางของตู้ อุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อย จัดให้มีมุมต่างๆภายในห้อง เช่น มุมหนังสือ มุมสบาย มุมความรู้ ด้านความปลอดภัยในโรงเรียน หนึ่ง จัดระบบป้องกันความปลอดภัยต่อไปนี้ มีรั้วประตูเข้าออกมั่นคงแข็งแรง มีระบบป้องกันหรือระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าหรือการต่อสายดินในสถานศึกษา มีระบบการแจ้งเตือนภัย จัดให้มีครูเวร เวรยามควบคุมดูแลนักเรียนประจำวัน มีการกำหนดจุดหรือสถานที่ในการรับส่งนักเรียน จัดระบบทางเดินเข้า และทางเดินรถเชื่อมอาคาร จัดระบบระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมขัง มีป้ายเตือนเพื่อความปลอดภัยในโรงเรียน เช่น ป้ายจราจร ป้ายเตือนพื้นที่หรือเขตอันตรายห้ามเข้า มีระบบคัดกรองนักเรียนตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า มีป้ายประชาสัมพันธ์รณรงค์ตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สี่ ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการมีสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนในโรงเรียน จัดกิจกรรมการจัดการขยะ การคัดแยกขยะ การจัดขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล การใช้กระดาษสองหน้า การประดิษฐ์สิ่งของของใช้ จัดบอร์ดนิทรรศการโดยใช้ขยะ จัดกิจกรรมธนาคารขยะ จัดกิจกรรมรณรงค์หรือประชาสัมพันธ์ลดใช้พลังงาน ส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด จัดการทรัพยากรน้ำอย่างเหมาะสม มีกิจกรรมร่วมปลูกต้นไม้ และกิจกรรมดูแลรักษาต้นไม้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการรักษาความสะอาด เช่น กิจกรรม Big Cleaning Day จิตอาสา มีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนทางด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยจัดอบรมนักเรียน ให้ความรู้ จัดกิจกรรมสอดแทรกเรื่องของสิ่งแวดล้อมในรายวิชา พื้นฐาน สาระเพิ่มเติม ด้านการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หนึ่ง ด้านความรู้ นักเรียนมีความรู้แนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างเหมาะสมกับบริบทสังคมชุมชน นักเรียนได้รู้จักและเข้าใจชุมชนอย่างถ่องแท้ นักเรียนไม่เพิกเฉยละเลยการทำลายธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม นักเรียนมีจิตสำนึกรักท้องถิ่น นักเรียนมีวินัยเคารพกติกาของสังคม ชุมชนและโรงเรียน ทางด้านทักษะ นักเรียนสามารถคาดการณ์หรือแนวโน้มสถานการณ์ปัญหาสิ่งแวดล้อมของชุมชนได้ นักเรียนมีพฤติกรรมเลือกใช้ชีวิตประจำวันอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นักเรียนมีความเป็นผู้นำในการเข้าร่วมกิจกรรม การดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นักเรียนติดตามข่าว ปัญหาสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจและสังคมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ นักเรียนกล้าแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อการมีส่วนร่วมบนหลักประชาธิปไตย มีส่วนร่วมและการสร้างเครือข่าย ผู้บริหาร ครู และบุคลากรมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมด้านการรักษาสิ่งแวดล้อม นักเรียนมีเขตพื้นที่รับผิดชอบในการทำความสะอาดพื้นที่ภายในโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความร่วมมือส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนในการปรับปรุงพัฒนาสิ่งแวดล้อม ผู้ปกครองนักเรียนให้ความร่วมมือส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนในการปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อม หน่วยงาน องค์กรภายนอกให้การสนับสนุนช่วยเหลือในการปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อม เช่น กำลังพลจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ได้ร่วมพัฒนาบริบทโรงเรียน การบริหารส่วนตำบลนอกเมือง สนับสนุนเจ้าหน้าที่พ่นหมอกควันกำจัดลูกน้ำยุงลาย บริษัท ซี พี โอ สนับสนุนโครงการโรงเรียนป่าไม้ เป็นต้น
โรงเรียนมหิธรวิทยา ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ